ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free โชว์นี้จะมีเรื่องของการออกเสียงเยอะนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งขอตอบคำถามก่อนเลยฮะ จากโชว์สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ที่เราบอกว่านักบอลคนไหนเจ๋งที่สุด นี่คือคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ ได้มีคอมเมนต์ ที่บอกว่าพี่ทำเสียงอะไรของพี่เหรอ ภาษาไทยก็ออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษ ฟังดูแปลกหรือผมเข้าไม่ถึงก็ไม่รู้ นะครับ ก็ขอบคุณนะฮะที่ คอมเมนต์ ไม่มีคำหยาบนะฮะคำตอบก็คือ คุณอาจจะยังเข้าไม่ถึงฮะแต่อีกไม่นานจะซึ้งเอง ผมเป็นคนที่ออกภาษาไทยชัดแล้วก็อังกฤษชัดนะครับ ซึ่งในโชว์นี้ก็จะมีอีก สาม ชื่อ สาม คำ เพราะว่าโชว์นี้เราจะพูดถึงโลกของบาสหรือที่เจ้าของกีฬาเขาอ่านว่า basketball basketball ซึ่งตอนนี้มีการแข่งข้ามยุคระหว่างไมเคิลจอร์แดนจอร์แดน และ เลบรอนเจมส์ ศึกนี้เข้มข้น ลากมาถึงเสื้อฟุตบอลครับ จอร์แดนเนี่ยรุ่งมากในยุค เก้าสิบ นะฮะ พาทีมกระทิงชิคาโกบูลส์เข้ารอบชิง หก ครั้ง แล้วก็ชนะมันทุกครั้ง ส่วนเลบรอนเนี่ยเข้ารอบชิงถึง สิบ ครั้ง มากกว่าจอร์แดนถึง four finals แต่จัดไปถึงแชมป์เพียงแค่ สี่ สมัย เดี๋ยวเทียบชัดๆครับ ว่าเมสซี่และโรนัลโดในวงการบาสนี่ เมื่อเทียบกันแบบนี้ คุณคิดว่าคุณชอบใครมากกว่ากัน เริ่มจากส่วนสูงครับ จอร์แดนเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เซนแต่เลบรอนเนี่ย สองร้อยหก มากกว่า แปด ตัวเลขที่เยอะกว่าจะอยู่ในตัวเข้มนะครับ ถ้าพูดถึงความคงกระพัน longevity จอร์แดนเนี่ยเล่นแค่ สิบห้า ฤดูกาลครับ ส่วนเลบรอนเนี่ย ยี่สิบ บวกบวก เพราะเชื่อว่าฤดูกาลหน้าเนี่ย ก็น่าจะเล่นต่อและความฝันของเขาเขาบอกเขาจะเล่นไปจนถึงลูกชายของเขาเนี่ยเล่นบาสอาชีพแล้วฝันว่าฤดูกาลสุดท้าย อาจจะพ่อลูกอยู่ทีมเดียวกัน คนช่างฝันนะฮะ การพาทีมเข้าสู่รอบชิงเลบรอนก็เหนือกว่า สี่ สมัยครับ เพราะว่าเข้าชิงถึง สิบ ครั้ง แต่ จอร์แดนชนะมากกว่าฮะ จอร์แดนเข้าชิง หก ชนะ หก แต่สิ่งที่แฟนๆของเลบรอนบอก ดูตรงนี้นิดหนึ่ง จอร์แดนเนี่ยพาทีมชิคาโกเป็นแชมป์ หก ครั้งทีมเดียวนะฮะ แต่ว่า สี่ แชมป์ที่เลบรอนจัดไปเกิดขึ้นกับ สาม ทีมก็คือไมอามี่ คลีฟแลนด์แล้วก็ แอล เอ ไม่ใช่ร้อยเอ็ดนะครับ ลอสแองเจลิส ซึ่งในรอบชิงก็จะมีรางวัล Finals เอ็ม วี พี หรือว่าผู้เล่นทรงคุณค่าของรอบชิง จอร์แดนได้ถึง หก ครั้ง เลบรอนได้น้อยกว่า สอง ส่วนในฤดูกาลปกติที่เขาเรียกกันว่า Season เอ็ม วี พี จอร์แดนได้มากกว่า หนึ่ง นะฮะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงความ longevity เนี่ย เลบรอนดูแลตัวเองดีกว่านะครับ ก็ทุกปีจะมีการให้คนโหวต ศึกรวมดาวหรือว่า All Star เลบรอนก็ สิบแปด บวกบวกแล้วนะฮะ เพราะว่าเชื่อว่าฤดูกาลหน้าถ้ายังเล่นแล้วไม่เจ็บก็น่าจะติด คราวนี้มาดูการลงเล่นทำแต้มใส่พาน rebound กันนะครับ เลบรอนเนี่ยเล่นมากกว่าแล้วนะฮะ ชัดเจนครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด เกมส์ในวงเล็บก็คืออยู่อันดับที่ สิบ นะฮะ ตลอดกาล ฉะนั้นตัวเลขของเลบรอนเนี่ยจะบวกบวกคือมีโอกาสเพิ่มขึ้นอีกอยู่ที่ว่าเขาจะเล่นอีกนานแค่ไหน การทำแต้มก็โอ้โหขาดครับ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บวกบวก ตอนนี้สูงสุดอันดับ สอง มีโอกาสเป็นที่ หนึ่ง นะครับ ซึ่งหลายคนบอกว่าถ้าเลบรอนขึ้นไปเป็นที่ หนึ่ง ก็อาจจะเรียกว่าตัวเองเจ๋งสุดตลอดกาลในแง่ของสถิติก็เป็นไปได้ เพราะว่าการใส่พานหรือว่า assist เหนือกว่าจอร์แดนเป็นเท่าครับ แล้วก็อยู่อันดับ หก ตลอดกาลนะฮะ ส่วนการ rebounds ก็มากกว่า ชัดเจนครับ แต่สิ่งที่จอร์แดนตอนนี้เหนือกว่าที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือ เสื้อทีมบอลครับ การแข่งขันล่าสุดนี่เข้มข้นนอกคอร์ตบาสนะครับ เพราะว่าจอร์แดนเนี่ยเพิ่งสร้างช็อตเด็ดกับทีมปารีสแซงต์แชร์แมงในฝรั่งเศส ซึ่งมีโลโก้ Jumpman หรือว่าคนโดดของเขาเนี่ยอยู่แทนที่โลโก้ไนกี้บนเสื้อบอลนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าปารีสเนี่ยเป็นทีมที่มองอนาคตไกลกว่าทีมอื่นๆ หนึ่งเขาสะกดชื่อของลีโอเมสซี่ เหมือนแชมป์จัดไปครับ
จัดไปจัดไปจัดไป
สอง ทีมนี้เขาเชื่อในการต้มยำ สิ่งที่หลายคนมองว่าไม่เข้ากัน เห็นไหมฮะ เอาสัญลักษณ์บาสเกตบอล ไปอยู่บนเสื้อฟุตบอล ซึ่งเลบรอนไม่ยอมครับ แล้วก็มีข่าวบวกกับรูปหลุดออกมาว่าเลบรอนเนี่ย ซึ่งถือหุ้นอยู่ในทีมลิเวอร์พูลนิดหน่อยเนี่ย พยายามจะเอาโลโก้ของตัวเอง โลโก้ King James ราชาเลบรอนเจมส์ไปอยู่บนเสื้อของทีมนกแดงครับ ซึ่งถ้าเกิดข่าวลือนี่เป็นจริงเนี่ยโลโก้กลางอกของเลบรอนจะใหญ่กว่าคนโดดเล็กๆของจอร์แดน แต่ถ้าอยากจะได้เสื้อที่หายากบวก art กว่านั้นอีก Vigo จัดไปครับ นี่คือเสื้อลิเวอร์พูลตัวเดียวในโลกนะครับ เป็นตัวที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อ สอง ปีก่อน เพิ่มความพิเศษนี่ นกไม่ใช่หงส์ นี่ Eastern or Western we are human ตะวันออกหรือตกชกคำว่าแบ่งแยกทิ้งสุดท้ายเราคนเหมือนกันจัดไป โดย Arthlete นักกีฬานางงามศิลปินชอบจิ้นสีที่สวยที่สุดคนหนึ่งในโลกนะครับ ถ้าเกิดมีใครสนใจเสื้ออาร์ตมากความหมาย ถ้าใครอยากจะเพิ่มมูลค่าให้กับเสื้อกีฬา หรือกระเป๋าหรือแฟชั่น item ใดๆก็ตามสนใจติดต่อมาได้ที่ Vigo Gal
อาลิซาชอง นางฟ้าชิงกา บนชายหาดบีชวอลเลย์บอล นี่คือบรรยากาศกีฬาที่เจ๋งที่สุดแล้ว เล่นกีฬาโดยมีคุณทะเลอยู่ข้างๆ โอ้ อลังการ ธรรมชาติสร้าง